หี้ยดูแบบไม้แม่ง
อะไรของมึงเหรอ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 
ไปไม้กากว่ะรู้ป่ะไอ้สัตว์แบบ มึงหัดพูดไทยชัดแล้วค่อยมาคุยกูรู้ป่ะคุยดูดูเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องร้องดิเฮ้ยเฮ้ยตุ๊ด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 นั่นมันพ่อมึงหรือแม่มึงไอ้สัตว์มึงมึงอธิบายถูกเดี๋ยฮะ
ไม่เอานะลูกตุ๊ดไม่เอา ไม่เอากูไม่มีควยอ่ะอะไรลูกตุ๊ดอ่ะลูกตุ๊ดไอ้ควาย ไงอะไรล่ะลูกตุ๊ดหรออะไรลูกตุ๊ดหรออะไรลูกตุ๊ดหรอ
เฮ้ยมึงต้องอธิบายถูกดิตุ๊ดพ่อมึงหรือแม่มึงแต่ไม่ได้มาด่าคนนู้นคนนี้เขาตุ๊ดสวยควายฮะอีเบเบอรี่ต่ำไปสัตว์ทุกวันนี้อปาริโอปาริโอในสมองเดินชนเสาหน้าบ้านตัวเองเลยควายคำพูดแม่งกระจอกก็ก้อยมากไอ้สัตว์แบบมันเป็นคุยกับกูแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย
ตุ๊ดอ่ะอะไรเราเกี่ยวลูกตุ๊ดหรออะไรเหรอ อะไรหรอ อะไรอ่ะ หรอ อ่ะ ไม่เอาไม่หอนดิไม่เอาไม่เอาอย่า อย่าหอนไม่เอามันไม่ดีนะ
ไหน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  ไหนพูดด่ากูกลับดิด่ากูกลับดิด่ามาด่ามาเลยเร็วเร็วเร็ว
ไม่เอากูชอบด่าไม่ด่าหน้าตัวเมียพอรู้เป็นลูกตุ๊ดไอ้เหี้ยกูไม่ด่าหรอก
ว้ายดูคำพูดไอ้สัตว์กูจะบอกให้นะเว้ยดูคำดิลาไว้สัตว์น้องกูพูดชัดกูเลยบอกให้รู้ป่ะ
หรออุ้ยกูว่าอ่ะถามให้แม่มึงพูดไทยให้ชัดก่อนดีกว่าเชื่อกูเด๋ลูกตุ๊ด
คุยแบบพูดไม่ชัดใจมึงเป็นเด็กดีปมไงรู้ป่ะปมดงปมด้อยไงสัตว์รู้ป่ะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูถามมึงนี่ฮะกูขอเฟซขอเบอร์เนี่ยมึงเอามาดิฮะมึงเอามาดิมึงกล้าแจกหรือเปล่าไอ้สัตว์เดี๋ยวกู
ไอ้ควาย
add ไปเลยนะ
เมื่อกี้มึงบอกไม่เอาเบอร์ไอ้สัตว์
อ้าวเดี๋ยวกูให้เบอร์ไป
ไอ้เหี้ย
น่ะกูเอาทั้งเฟซทั้งเบอร์อ่ะกูถามมึงเนี่ยกูเอาทั้งเฟซทั้งเบอร์เนี่ยมึงเอามาดิ
อ้าว ควาย
น่ะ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 ดูดูตอแหลแถวไปทั่วเหมือนนิสัยเด็กแม่
ไอ้เหี้ยนี่กวนตีน ไอ้สัตว์ ที่บอกไม่เอาเบอร์
อ๋อเหรอใครจะไปเหมือนแม่มึงไอ้
มึงอีกแล้วไอ้สัตว์รู้ป่ะ
อย่าพูดดิ
ควายใครจะไปเหมือนแม่มึงไอ้เหี้ยล้าน
เอาดูดูดู
เหี้ยเว้ยโคตรกวนตีนโคตร
ขนาดนั้นไอ้เหี้ย
เฮ้ยดูคำพูดดิ
กวนตีนเลยสัตว์
ดูคำพูดดิ
ควาย
แล้วกูบอกให้นะคำพูดพวกนี้ด่าด่าไม่เข้าหูกูนะรู้ป่ะ
ไอ้เหี้ยบอกไม่เอาเบอร์จะเอาเฟซไอ้สัตว์ พอเล่นจะเอาเบอร์เอาเฟซไอ้ชิบหาย
เออจะเอาเบอร์จะเอาเฟซสรุปแล้วมึงจะเอาเบอร์หรือเอาเฟซไอ้ควาย
กูเอาสองอย่างอะทำไมอะ
โอ้ไม่ทำไมกูทำไมกูก็รวย
เหี้ย
น่ะน่ะดูดูดูว่าอย่าไม่กล้าให้กูแล้วมาท้ากูท้านู่นท้านี่ใจไม่ถึงไอ้สัสทุกวันนี้นะไอ้เหี้ยบ้านมึงมีรถกี่คันเดี๋ยวกูถามหน่อยดิบ้านมีรถกี่คัน
แล้วไอ้เหี้ย หรอเดี๋ยวรอรออีกแป๊บนึงเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงรอรออีกแป๊บนึงได้ปะล่ะ
ฮะ
อะไรนะ
เอ้ยอะไรอะไรกูถามมึงเนี่ย
เปลี่ยนเรื่องอยู่แล้วคงไม่สว่างเหมือนมึงหรอกไอ้เหี้ยวันวันแม่มึงส่งให้เรียนหนังสือเปล่ามาด่าผู้หญิงเนี่ยไอ้เหี้ยหน้าตัวเมียลูกกะหรี่โหยลูกตุ๊ด
ทีหลังมึงอย่าไปท้าคนอื่นเขามั่วนะไอ้เหี้ยขอบงขอเบอร์ขอบงขอเฟซไม่ให้เขาโสสะถุนมากเลยจัดนะ
มึงอะสะทุนมากฝ่ามึงไม่ดูตัวมึงเองไอ้เหี้ยมึงมาด่า
ถ้าเขาขอเบอร์มึงกูว่ามึงเสน่ห์
ดูดู
ผู้หญิงไอ้
แรงเขาจะแบบ
ดูคำ
ควาย
อย่าไปด่าเขา
พูดโอ้
ลูกตุ๊ด
ไอ้เหี้ยให้เบอร์เขา
ย อย่า
เหี้ย
เถอะอย่า
พี่ก็อย่าด่าผมเลยกับพี่ผมกลัวไอ้สัตว์คำพูดแม่งน่ากลัวพี่ว่า
อัดเย็ดแม่งเลย
โอ้ยกูไม่ได้กลัวกูว่ามึงเอาไปสอน
อย่าด่าผมพี่ผมกลัวพี่
บอกไปเลยมาแปดแข่ง
ไว้คำด่าไว้ด่าแม่
คุยไอ้สัตว์
ข้าง
มึงเหอะไอ้ควายเหี้ย
เออไอ้เหี้ยดูคำพูดแม่งลาวมากเลย
ได้เรียนหนังสือหรือเปล่าแล้วมาคุยเรื่องรถที่อะไรมีกี่คันไปถามแม่มึงเดี๋ยวเหี้ยคันหีหรือเปล่าไอ้ควายเหี้ย
เชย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 ดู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 เธอพูด
ดูแม่มึงทำไง
เออ
คำ
เหี้ยแม่
ถ้าจะไปหนึ่งหนึ่ง
พูดแม่ง
มึงคัน
กับมัน
ลาว
หีไง
ก็เอาปืนไปด้วยนะโอเคป่ะจะได้อัดตูดมัน
ไอ้สัตว์
ควายเหี้ยดูดูแม่มึงทำไงแม่มึงนอนให้พ่อมึงนอนเกาหีอยู่ไงควาย
ไอ้เหี้ยแล้วแบบมาท้าคนนู้นคนนี้เขานอก ไอ้สัตว์แบบลาวมากไอ้ใจเด็กคือหมอยเบื่อโถ่ไอ้สัตว์แบบแบบจะขอเบอร์เขางี้นะ
อะไรอะไร
ให้เบอร์มาเนี่ยกู
อะไรอะไรมึง
เบอร์เบอร์มึงอะเอามาก็ได้มา
ใคร
มาเบอร์เบอร์มึงอะกูขอเบอร์กับเฟซมึงด้วยแล้วแบบแบบแนบบ้านที่อยู่เลขที่ด้วยนะรู้ป่ะ
เออขอให้มานะหีขอให้มาแล้วกัน
ฮะรู้ป่ะ มึงเอาเฟซมึงมาเดี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงกล้าให้หรือเปล่า
ก็กูบอกเอามึงบอกว่าขอให้ได้ได้ที่อยู่อ่ะขอให้มานะไอ้หน้าหีเก่งแต่ปากนะ
เฮ้ยไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องไอ้สัตว์แรดไม่มีแรดไม่มีตระกูลลุนชาติอย่างมึงอะนะรู้ป่ะ
กูไม่เปลี่ยนหรอกเรื่องอ่ะอุ้ยควายบ้านมึงมีปัญญาส่งมึงเรียนปะเนี่ยไอ้เหี้ยกูถามมึงจริงๆเหอะ
ดูดูดู ดูกระพูดดูกระพูดดิดูกระพูดดิผมกลัวแล้วครับพี่
ไอ้ควาย ก็เดี๋ยวกูจะให้ทำความที่อยู่อ่ะกล้า